สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
Enjoy life style in Denmark จ้ะ
พ่อแม่พี่น้องเห็นหยังหูบ่นี่เห็ด
เจ้ากั้งโกบเบิ่งหยัง
เห็ด เห็ดสะออนเห็ดบ่บอก <laughs> เบิ่งแน่นี่เห็ดขอนสนจ้ะ
เอ้ยเห็ดขอนสน
แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่แซ่บขนาดได้นี่อุ้ย
อันนี้เห็ดขอนสนอันอันของอันพศสองพันยี่สิบเด้อจ้าเด้อ
พัน สองพันยี่สิบจ้ะนี่
เกิดแล้วจ้าได้แล้วมื้อนี้ได้แล้ว
อุ้ยหลายคัก
นี่ตะดอกตุ้มๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลัง
แม่ โอ้ย
แกงแซ่บ
กำลังแซ่บเลยนี่
เอามันยังขึ้นโยนแห้งแท้ละเท้า
นี่
<laughs> เอาอย่าเป็นบังคอยสิบ่เห็นเห็ดเอาจะไปตั้งเถอะ <laughs> เห็ดกะสะอ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักสิตั้งจักสิว่างมองใด
มัน บ่เคยพอเกียนี่ครั้งแรกเด้ครั้งแรกนี่กันย่าได้เก็บเห็ดจ้ะเห็ดขอนสนเนี่ยจ้ะ
ปีที่แล้วนั่น
ปก ปีที่แล้วว่าได้มาเก็บ
บ่ได้มาเก็บปีที่แล้วเก็บผู้เดียวจ้ะ จะเก็บผู้เดียว
ปีที่แล้วมีแต่เพื่อนจอยเพิ่นเก็บ
อู้ยเอาอีหลามันมันทายดู เอาของว่างไว้มุ้ยไผรักดอกกันหมวกพลาสติกสีเหลืองเอียน่ะเอียสิลงไปปลาข้างล่างพุ่นน่ะจ้ะอันอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะพุ่นน่ะเป็นกออยู่พุ่นน่ะจ้ะอู้ยพุ่นน่ะเจ้าบ่ต้องเจ้านั่งลงเจ้าเก็บกอมองนี่ไปเจ้าบ่ต้อง
ใส่
<laughs> หมู่กะเลยท่วงกันยังไงนั่นเนี่ย <laughs> ลุกขึ้นไปซ่องเบิ่งน้ำอยู่หมู่กะเลย
เอามาเดี๋ยวซื้อกล้องให้
เบิ่งนะจ้ะ ไอ้น้องกันสาวถือกล้องลงไปก่อนจักบาทกันเอ้มันนี่โอ้ย
กรีดปลาแตกพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่โอ้ ยพี่น่ะ เป็นกุ้มอยู่พี่น่ะ ป๊อดโอ้ยเอาบังแดกก้อนละเท้า
เอาเอาเก็บเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอยดานูลงมาหาเจ้าแป๊บนึง
เก็บเก็บ
เบิ่งเบิ่งสิตัดก่อนนี่ขึ้นมาให้เบิ่งว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้โอ้ย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดได้สิตายพ่อแม่
อ่ะ
ย้อนแล้วบ่ต้องไม่ละเดี๋ยวพี่สิตัดขึ้นไป
ลงไปยายเพื่อนเห็นน้ำ
โอ้ยโอ้ยตายตาย
อยากให้เพื่อนเห็นน้ำ
เบิ่ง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 
อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นน้ำน้องก็ได้ปีนเขาลงไปน้ำเอ่ย
น้องก็จะมันปีน ลงมาอีหลีได้น้องก็เลย โอ้เอาเอา ตัดเป็นอัน ฟังเสียงแต่ยากแต่แก่นที่ยังได้จ้ะ
โอ้ลำบากคนพ้องเถอะเนาะบาด
น่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้น้องลาถือกล่องน้องก็อยากให้เห็นฟิวนะมันใหญ่เก็บจังไดเอาเอาเอา เบิ่ง เห็นบ่จ้าเห็นบ่พุ่นน่ะโอ้ไงเงือบไงเงือบ เฮ็ดขอนสนพศสองพันยี่สิบเด้อจ้าเด้อ
มาดาม
มาดามเฮ็ด เห็นบ่ค่ะ
มาดาม มาดามมัสรุม
ขึ้นไปลาถอยขึ้นไป
ถอยถอยเบิ่งเห็ดถอยถอยเบิ่งเห็ด
หนูเหยียบเพชร
ถอยเบิ่งเห็ดถอย
ถอยบังเฮ็ดลาถอยบังเฮ็ด
ถอยเบิ่งเห็ดบ่ได้ถอยว่าน้องระวังเด้อว่าแม่นเด้ถอยเบิ่งเห็ดถอยเบิ่งเห็ดนั่นน่ะ
ตายตายตาย ฮะ หน่วยมื้อนี้มากับคนท้องคือมีแต่แนวโศกโศกแท้นอ
อืมโชคดีขนาดเลย
โชคดีขนาดโอ้ย
โอ้ น้องเพิ่น
หลานหน่อยนี่พาหาของกินหมานแท้วะ
เออ สมกับเพิ่นมักกินอยู่
สมกับเพิ่นมักกินมักเลาะอยู่
อืม
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟังเสียงจอยไปก่อนจอยสิมุดเอาอัน เอาก้อนก็เฮ็ดพวกนี้ขึ้นไปให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อจอยน่ะตัดเป็นกอเป็นกออยู่ โอ้ยตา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 ย
ได้ยินแต่เสียงคนจักไปใส่
อัน
นี่นะโอ้ว่าจะ
ได้ยินแต่เสียงเอาแต่เสียงกับพ่อจ้ะ
ฟังแต่เสียงจอยไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะสิเอาอัน ความสวยความงามของเห็ดขึ้นไปให้เบิ่งจ้ะ ฉันเล่นบักดี้อยู่ข้างหลังโต
โอ
<laughs> เขียดให้มูว่าไปแล้วจ้ะ นั่งเบ้าอยู่ข้างตอใหม่นี่ละ อู้
บ่บ่เคยกินได้เทียแซ่บบ่เฮ็ดอัน
แซ่บจ้ะแซ่บไปล่างออกแค่เป็นเนื้อขาวๆมันเด้อค่ะเด้อ
เบิ่งหนูใส่ความความบุกสมบุกสมบัน
เบิ่งจ้ามันมาแมนเรื่องง่ายเด้อก็สิมาเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปนี่จ้า
<laughs> การกอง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 
<laughs> พุ่นนะจ้าเดี๋ยวสิให้ขึ้นเอาขึ้นไปให้เบิ่งเด้อ เท่า มารับเห็ดไปว่างไปเทิงๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูเท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูลงไปบ่ได้เลย
บ่ต้องลงมาละบ่ต้องลงมา เอาไปเอาว่างเป็นกอเป็นกุ้มไว้เด้อเท่าเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ว่าในหมดเด้อเท่าว่างงามๆ
จ้า
มาเบิ่งเพีย ว่าในหมดเด้อเท่าใจเย็นเด้อ
อัน วิธียื่นเห็ดด้วยจ้ะ
ก็
จ้า
วิธียืนเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ
บ้านมันแบกกระสอบข้าวสารอ่ะลูกยื่นยื่นให้กัน
อันนี้เถาว่าเนี่ยหมดเด้
อุ้ยกอนั่นไหม
มึงนี่นี่ละที่ลงเป็นมุดออกกอแรกนี่ละ
โอ้
เหยียบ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 
เอาเอาเอา
บอกตะน้องเหยียบเองที่ประเทศนี้
โอ้ยเนาะ
หนูญาติแล้วเหยียบเกียรติกอนั่น
น้องจาดเอาพ่อแม่พี่น้องเกือบตกเข้ามาเกือบมันเฮ็ดตกมือ
น้องจาดเอา น้องจาดใหญ่ประเทศนี้
ย่องจาดเยื่อย
ตอนแรกมันใหญ่จาดน้อง อันเดี๋ยวก้อนนี้นะเถอะ
เอามันคือมันคือเกิดมันคือว่ามีขอนใหม่มันคือเกิด
รู้สึก มันเกิดน้ำยาค่ะมันบ่ไปจำเป็นต้องขอนเลยค่ะ
เอาติ เอาติเอาเอา ตกลุ่มเลย
อุ้ยผลมันกำลังอุ้ย ตายแล้วนี่ตะมุงอุ้ยบัดเตอนี่กำลังตุ่มตุ่ม นี่พี่มันกำลังเกิด เอา เอา คุณน่ะ ปาดตายแล้วเห็ดขอนสัน
จังไดจังเดี๋ยวเห็นเนาะ
โอ้ยลูกน้องมาดามเห็ดไป
ปาดเบิ่งดูพวก
อ้าวมามานะมันก้นทองนี่มันขนาดนี้ล่ะ
มันอีดี เพิ่นชี้ตาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเดี๋ยวเห็นแต่ไกลเลย
โอ้ย
ความสมบุกสมบัน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันว่าเฮ็ดอยู่หมองได้กะสิมุดเข้าไปเอาจ้ะ พุ่นนะ
เอาเอาเอ้ย
อ้าวอย่ากอดกันมาก่อน
เอ้าหล่น
โอ้ยพี่นะ
พี่การคือว่าแสบถึง
แซ่บผู้ใดเขาก็อยากได้ทั้งนั้นเท่าเว้ย
พี่
เป็นล่างออกขาวๆซะแล้วโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่การเห็นบ่ข้างในน่ะกำลังอ่อนๆนี่น่ะ
โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้ว่าเห็นได้หนู
เอาติ
หนูถ่วงจังเห็น
พี่ได้เห็นหมดแล้วค่ะ
ว่าท่านได้เห็นอยู่มั้ง
โอ้ตายตาย
น้องถ่วงจังเห็น อุ้ยหามึงเลย
ยังไปเท่า
อันเฮ็ดบ่เห็นได้แต่ว่ามันเห็นอันอันทากไหมไปจับถือทาก
อ๋อ อ้าว
ระวังน้ำเบอร์รี่เลยด้วยน่ะเห็นบ่ทางน้ำน่ะ
ค่ะ
เจ็บเจ็บด้วยน่ะ
พี่นะกำลังก่ออยู่พี่นะ อันอันอัน
โอ้อยากพี่เห็นด้วยนะพี่จอยโอ้เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้ย เห็นไหมว่าอ้าวก็หัวเป็น
นั่นนั่น คันมันบังแน่แกขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ มือกล้อง <laughs> มือไม่หัดครับ
เขาเจ้าเฮ็ดหยังกินเฮ้ย
เข้าไปพัดเอาแล้วก็ก้มมาใส่ตั้งแต่อันนี้แหละก้มมาพอดพอหลอดจักเทียไปสับไปไปไป สิงัดออกกลุ่มนี่ซันเดย์เดี๋ยวนี้จ้า
น้ำมันนั่น
พุ่นนะ
น้ำเบอร์รี่
หมักเบอร์รี่ น้ำต้นเบอร์รี่
ป้ามันอยู่เป็นเงาอีหลีได้เนาะ
มันอยู่เป็นเงา ถ้าเบิ้งมันเกิดอยู่นั่นน้ำปลาโล่งๆกันนะถ้าเบิ้งเด้อ นั่นสิซาบลาบอยู่
เอาฮับแม่พี่กัน
เดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
สุกดีขนาดสุกดีขนาดมือนี่ มาดามเฮ็ดเจ้าสะอ่อนน้ำจุกฉันบอบขาอย่าพ่อน บุษบา เอา
สบาอธิษฐานสิ
บุษบุษบา ถ้าเห็นเห็ดน้ำพวกฉันบ่ขา
เอาดอกกันไหนเฮาจักบาทแล้วนะเลยนะเห็นบ่ดอกเดียวนี่
ไป เนี่ย
อืม ผู้เขียนก็ได้พอดี ดอกมันน้อย
ไปไปไปเถอะ ขึ้นอยู่ละ บ่จะอึดบ่จะอึดแบบกันมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆละบ่จะอึดแต่สิเก็บไปเถอะนี่
โอ้ยตัดขาพ่อแม่พี่น้อง
เอาฟิวให้เบิ่งแล้วจ้าแล้วตัดขาโอ้ย เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ฟังเสียง
โอ้มันดังกุดกุดเนาะ
อืม
อืมมันแสบคือหยังนี่ได้เฮ็ดอันนี้นะ
อืม
ล่างออกขาขาวๆนั่นไหม
อืม
แกงนั่นไหมพัดนั่นไหม
อืม พ่อใหญ่ยังเกาะพ่อใหญ่เฮลิกป่ะ พ่อใหญ่เฮลิกอะมัก
อันนั้นพี่น้องกันปะ
อืม
อืมเราใช่มากิน
เอาเรากินอยู่ติ
กิน
หรือว่ามันเราบ่กินเห็ด
พี่การตัวว่า มีเห็ดคอนสนบ่เราเห็นเราถามนะเสือเสือก่อนน่ะนะ พี่การมัก ไอ้บ่แม่นพี่การมัก
พัวแล้ว
อืม
ไอทิศ
ไอ้ทิศเพิ่นมัก
ไอทิศ พี่น้องมัก
ไอ้ทิศพี่น้องเพิ่นมัก
อันนี้อุบอวบอันอันจังสิ
มาดามเฮ็ด
พี่พรค่ะ
<laughs> เอาเพิ่นว่าบ่ให้เพิ่นน่ะ เฮ็ดได้สิเฮ็ดกึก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 
ผู้ลางคนใส่เอวลอยมันได้มาเก็บเห็ด
คักจะได้เดี๋ยวนี้
อันเทียพ่อผู้บ่าวจักรยานค่ะพ่อแม่พี่น้อง จังไรก็
น้ำตั้งบะขวนเอวเพิ่นนี่เนาะ
ย่านบ่คักพ่อแม่พี่น้อง ใส่ใส่แอวร้อยมา แต่ว่าแอวเธอหายไป <laughs> อย่าอย่าอย่าพ่อแม่พี่น้อง กัดสร้างจะได้หูว่าเออแอลอยู่นี่จังสินะพ่อแม่พี่น้อง
นี่เด้อแอลบัดนี้บัดทีว่า
นี่เด้อแอลนะ จำกันไปเบิดโดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยได้ฟิวขนาดมื้อนี่ มากับร้านหน่อยร้านหน่อยพามาหาเห็ดสุกลาบสุกมันจ้ะ
จ้ะ
มันยังอีกแกปากจบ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 อยู่บ่บ้านเนี่ยค่ำเดียวเลยพ่อแม่พี่น้องเอาอีกแล้ว ต้องปาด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 ต้องมาจังสิ
ขอขอขอโทษขออภัยจ้ะแบบว่า คือแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็เลยจุจุองสินะจ๊ะ <laughs> ขอโทษ
มันมาแมนจุแจวเลย
เอ้ยนะ
อวบๆใหญ่ๆจ้ะ
หมูถ่วงแห้งตกขมะพ่อแม่พี่น้อง
แต่สอนเฮ็ดมื้อนี้
แต่หมกแกงใหญ่พุ่นเด้อน่ะมันแกงกิน
วายได้จ้า มื้อนี้ก็สิแกงกันแบบสดๆร้อนๆกลับเข้าไปนี่ก็สิไปแกงเลย
แกง ไปแกงเห็ดกันค่ะ
หาพร้อมแกงพร้อม สะใจมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเฮ้ย มีความสุขหลายจ้ะ อากาศก็บ่ดีดอก แต่ว่าความสุขทางใจนี่ดีกว่าอากาศก็แล้วกันจ้ะ เพราะหยังตีเพราะว่าได้เก็บเห็ดจ้ะ เห็ดอันนี้เห็ดอันนั้นคอนโซนนี่ได้เก็บก่อนชาวบ้านชาวเมืองเลยกล้าบอกได้เลยจ้ะ <laughs> บอกแล้วว่ามื้อนี้น่ะคันมาครบที่มันก็สิแตกสวดๆแน่จ้ะในปลาเห็ดนี่ก็เลยกวางเกิงก็สิกระต่ายกระเตยท่าเคอกก็สิหดหมดแล้วจ้ะมื้อนี้
กบกะแลนนี้พ่อแม่พี่น้องกบตื่น
เขียดก็เต้นสวนหน้าสวนหลังเต้นเขียดจักสิเต้นไปมองใดเขียดก็อันมึนงงคือกันจ้ะ
อย่าเต้นผิดทางเต้นไปหาน้องน้องก็เต้น กล่องกล่องทรายแน่ว่าอย่าว่ากันเด้อจ้ะน้องตื่นกบตื่นเขียด
เอา
เอา
มัน
ตายแล้ว
ปาดเฮ็ดมันละก็สิปาดอยู่กันได้จ้าประเทศนี้ อันข้าเบิ่งแต่ <laughs> ข้าเบิ่งแต่อีหยัง บ่พาล้านพ่อแม่พี่น้องหรือบ่เฒ่า โซ่เฮ็ดแน่จ้ะ
อยากสู้เห็ด
พุ่นน่ะเอ้ยเห็นบ่จ้า เห็นบ่
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
มาอันคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้แล้วค่ะเด้ออย่ามาไก่เด้อสิมีสิตำเฮา <laughs> เอิ้นมาฝากล่าสวัสดีพี่มาพี่น้องก็ซื้อมีดตัวสู้ตัวสู้ <laughs> เอาละจ้าอัน
โอ้ย
ก็หวังว่าท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสีส้มชิปอันส้มคลิป ด้วยความแม่ห้าปาร์ตี้เด้อจ้าเด้อมวนคักจ้าครบทีมแดดกำลังออก
แดดกำลังออกอู้ดีขนาด
สิพากลับบ้านไปหาแกงเฮ็ดแล้วจ้าแล้วสิแกงโซ่อยู่เด้อจ้าแล้วใจเย็นใจเย็นไปเถอะมา
อยู่อยู่ไกลๆก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ